สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม Khun-Jack นะครับอ่าสวัสดีครับคุณคุกกี้นะครับ คุณเนวินนะครับ เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ตอนนี้ช่วงอากาศเช้าๆแบบนี้นะครับ วันหยุดเนาะ ผมเลยอยากชวนเพื่อนๆมา พอดีวันนี้อากาศ กำลังดีนะครับ วันนี้หมอกหมอกไม่หนามากเท่าไหร่ แล้วก็อากาศกำลัง ค่อนไปทางหนาวนะครับ เย็นสบายๆนะครับ ประมาณ ยี่สิบกว่าองศาเนาะ ไม่ไม่ถึงยี่สิบห้านะครับ อากาศจะค่อนข้างเย็นนิดนึงนะครับ ที่ที่ผมอยู่ตอนนี้ ถือว่าเป็นอากาศดีนะครับ ก็เลยชวน เพื่อนๆนะครับ มาทานอาหารเช้ากันนะครับ กินข้าวกันหรือยังครับ วันนี้ผมเป็นเมนูง่ายๆนะครับ เป็นเมนูเหมือนวันสบายๆนะครับ วันพักผ่อนนะครับ สวัสดีครับ พี่ปุ้มนะครับ <coughs> ขอทักเพื่อนๆนิดนึงนะครับ มีใครเพิ่งเข้ามาบ้าง โอเค ได้ยินเสียงชัดไหมครับ ถ้าได้ยินเสียงชัดบอกส่งสัญญาณบอกผมทีนะครับ ส่งหัวใจก็ได้นะครับ มีไหมเอ่ย <laughs> วันหยุดเนาะ วันนี้ก็ ไม่รู้ว่าเข้ามาเร็วไปหรือเปล่านะครับ ปกติก็ไม่ได้เข้ามาเช้าขนาดนี้นะ ก็ถือแต่ว่าถือว่าเป็นอากาศดีๆเลยอยากเหมือนชวนเพื่อนๆมา มาคล้ายๆกับมากินข้าวด้วยกันนะครับ มาทานอาหารนะครับนะครับ ว่าวันนี้ผมทานอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆมาทานด้วยกันเลยนะครับ ตอนนี้ <coughs> ได้ยินเสียงชัดไหมครับ โอเคมีคนส่งส่งสัญญาณมาแล้วครับ คุณหัตถยาสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ <coughs> ก็ปกติตอนเช้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าบางบางช่วงนี้พอดีผมไม่ได้ก็เสร็จ ไอ เอฟ ไปแล้วเนาะ ไม่ได้ทำ ไอ เอฟ แล้วก็ทานอาหารได้ตามปกติใช่ไหมครับ ก็ตอนเช้าของผมเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะ แล้วแต่บางวัน ถ้า อย่างวันเนี้ยเดี๋ยวผมต้องมีทำธุระอย่างอื่นอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ผมก็จะ กินอะไรง่ายๆนะครับ คำว่าง่ายๆของผมแต่ว่ามันก็ยังต้องมีสุขภาพเนาะ ไม่ใช่แบบกินง่ายๆแล้วก็ไม่ได้เราไม่ได้ไปกินแบบที่มันทำร้ายสุขภาพเรา เราก็ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบแน่นอนผมชอบกาแฟอยู่แล้วเนาะ แล้วก็จะพยายามหาอะไรที่มันกินคู่กับกาแฟได้นะครับ หนึ่งในนั้นเลยก็คือขนมปังนะครับ <laughs> ผมเป็นผมเป็นคนที่ชอบกินขนมปังมากนะครับ แล้วก็ก็พยายามหาตัวที่ หาร้านนั่นแหละที่ทำแล้วก็ทำออกมาทำให้เรารู้สึกว่าเออเรากินได้อย่างสบายใจนะครับไม่ได้ใช้แป้งที่ขัดขาวหรือขัดสีหรือว่าใช้พวกกลูเตนนั้นมากเกินไปนะครับอะไรแบบนั้นนะครับก็จนมาเจอก็จริงๆเอามาให้ดูหลายคลิปแล้วเนาะก็จะมีที่เป็นแบบทำมาจากตัวมันม่วงก็เคยเนาะแล้วก็จะมีที่มาจากชาเขียวก็มีวันนี้ที่ผมเอามาก็คือเป็นทำมาจากตัวบีทรูทเนาะคุยนิดนึงคือตัวบีทรูทเนี่ย สรรพคุณของมันจริงๆเนี่ยมันมันดีมากๆเลยนะเพื่อนๆตัวบีทรูทเนี่ยถ้าเราถ้าคนที่ชอบกินกินอยู่แล้วเนี่ยจะจะนึกออกว่าสีของมันเนี่ยเป็นสีแดงๆใช่ไหมครับสีของบีทรูทเนี่ย เปรียบเสมือนเหมือนเลือดเลยครับก็คือตัวบำรุงเลือดนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าดูในเรื่องของวิตามินแล้วเนี่ยมีวิตามินเยอะ คือเป็นตัวหนึ่งเป็นพืชผักตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของต้านมะเร็งได้เลยนะแล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องตับนะครับเรื่องของน้ำดีตัวนี้มันมีสารตัวหนึ่งอะครับที่ช่วยบำรุงตับได้นะก็ก็กินได้บ่อยๆนะครับจริงๆกินสดอะดีดีที่สุดอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ผมไม่มีนะผมก็แปลงมาเป็นในเป็นน้ำบีทรูทแทนก็คืออยู่ในขนมปังนี้เดี๋ยวจะผ่าแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับเราจะมากินขนมปังไปไปด้วยกันนะครับคุณนพชนกสวัสดีครับ คุณน้องผมอ่านอ่านอาจจะไม่เห็นชัดเนอะไม่เป็นไรนะขอขอโทษทีเอาถ้าออกเสียงผิดนะครับคุณฟ้ารุ่งสวัสดีครับ <coughs> โอเค ก็เมนูผมของผมวันนี้มีแค่นี้จริงๆครับก็จะมี ขนมปังมีแยมนะครับอ่านี่แยม เห็นไหม <coughs> แยมเปลือกส้มหรือผิวส้มนะครับอันนี้เป็นแยมที่ทำเองเลยนะครับ ก็คือเอาส้มตัวนี้แหละมาทำเอาส้มตัวนี้มาทำนะครับ การทำแยมก็ เราก็ต้องใช้ส้มเอาเปลือกมันมาทำความสะอาดก่อนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ต้องเอามาแล้วแต่สูตรเนาะบางที่เขาก็จะมาผัดก่อนอย่างผมนี่ผมเอามาเอามาลวกน้ำก่อนเพื่อเหมือนกับ ให้มันค่อยความฝาดฝาดนะมันออกไปนะครับส่วนตัวผมเป็นคนชอบกินแยมเปลือกส้มหรือมาม่าเลดมากๆเลยนะครับคือสมัยสมัยก่อนขอเล่านิดนึงสมัยก่อนเนี่ยชอบกินคู่กับสโคนอ่ะที่เป็นขนมปัง ของอังกฤษเนาะที่เป็นก้อนขาวๆอ่ะและกินคู่กับแยมเปลือกส้มเนี่ยมันมันเข้ากันมากๆเลยเพราะว่าผมชอบความความขมของของเปลือกส้มแล้วมันมีความหวานแล้วก็มีความหอมของของตัวเปลือกมันอ่ะพอกินเข้าไปแล้วมันมันเหมือนกินกับอะไรก็อร่อย อันนี้ส่วนตัวนะผมชอบมากแล้วก็พอเราเรากินจิบคู่กับกาแฟเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเป็นเป็นการพักผ่อนของเราอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ คือผมเป็นคนที่เมื่อก่อนชอบนั่งร้านกาแฟนะครับจนจนตอนนี้ไม่ได้นั่งแล้วตั้งแต่มีโควิดเนาะแล้วเราก็มาทำกาแฟกินเองนะครับก็อ่ะนี่เป็นกาแฟเนาะ พูดแล้วก็ขอจิบนิดนึงนะครับ อืมสำหรับ เพื่อนๆที่ที่ชอบที่สั่งกาแฟไปแล้วเนาะแล้วยังยังชอบความหวานนะผมมีเทคนิคนะให้ใส่ น้ำตาลน้ำตาลทรายแดงอะครับลงไปประมาณแล้วแต่ความหวานที่เราชอบแต่อย่าให้เกินหนึ่งช้อนละกันเดี๋ยวมันจะหวานเกินเราใส่ลงไปแล้วแล้วเราก็ชง ชงมันโดยที่ไม่ต้องคน ไม่ต้องคนนะแล้วเราก็จิบไปเรื่อยๆนะครับนี่คือเทคนิคในการกินนะหรือคือเรากินไปแบบนี้ไปเรื่อยๆความหวานของไอตัวน้ำตาลทรายแดงมันจะค่อยๆเหมือนค่อยๆขึ้นมาแล้วบางส่วนมันก็จะอยู่ก้นก้นตูดมันเนาะก้นก้นถ้วยอ่ะแล้วพอเราจิบไปเรื่อยๆครับช่วงช่วงท้ายๆของแก้วอ่ะ มันจะได้ความหวานแบบชุ่มคอนะครับลองทานลองลองทานดูเนาะเทคนิคสำหรับคนที่ยังยังมีความหวานอยู่ยังชอบกินหวานหวานอยู่เป็นน้ำตาลทรายแดงแทนนะครับส่วนตัวผมผมกินเป็นกาแฟดำอยู่แล้วเนาะคือกาแฟดำมันก็ช่วยในเรื่องของบำรุงน้ำดีเนาะโอเค อันนี้กาแฟคาเฟอีนต่ำนะครับต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่มีปัญหาหัวใจเบาหวานกรดไหลย้อนอะไรเงี้ยก็ทานได้เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามากินกันเลยเนาะหิวยัง <laughs> ผมหิวแล้ว <laughs> คือเวลาที่ผมเห็นขนมปังแล้วก็มันจะรู้สึกแบบ มีความสุขทุกครั้ง <laughs> โอเค เห็นไหมเอ่ย ใครมีเมนูอะไรมาแบ่งมาแบ่งปันกันได้นะครับมาเอามาโชว์กันได้เนอะผมบางทีเราก็อยากเห็นเมนูใหม่ๆเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับโอเคผมผ่าแล้วนะ ผ่าแบบนี้เลยนะ จะได้ให้เพื่อนๆเห็น ตรงไหมเนี่ย <laughs> ดูสีมันนะเดี๋ยวอยากให้ดูสี ผมว่าผมผ่าไม่ตรง <laughs> ไม่เป็นไรดูสีไปก่อน โอเค นะครับนี่คือสีของมันเนาะ <coughs> สีของตัวบีทรูทนะครับมันจะออกสีแดงๆนะครับเห็นไหมเอ่ย นี่ผมถ้าคนชอบกินนะ ขนมปังเนี่ย <coughs> แล้วแต่คนชอบเนาะถ้าเราชอบแบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะ ก็เอาเข้าเข้าอบ เข้าเครื่องอบธรรมดาเนาะก็แล้วแต่องศาที่ผมใช้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบประมาณถ้าก้อนอย่างเงี้ยมันต้องประมาณห้านาทีถึงหกนาทีแต่ถ้าก้อนเล็กกว่านี้ก็ก็ก็ลด อ่าไม่ได้ลดความร้อนนะลดจำนวนเวลาลงนะครับหรือบางวัน อย่างเงี้ยเราจะเห็นว่ามันจะกรอบข้างนอกเนาะและข้างในมันจะนุ่มๆเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราบางคนชอบกินแบบ แบบกรอบเลยอ่ะก็ใส่เครื่องปิ้งก็ได้นะครับ คือเราไปอบแล้วแล้วก็มาใส่เครื่องปิ้งอีกทีหนึ่งนะครับแล้วแต่ความชอบของคนเนาะ บางคนที่ชอบกินแบบกรอบๆเลยอ่ะ นะครับผมก็แล้วแต่บางทีก็ บางทีก็ชอบกินแบบกรอบๆเลยบางทีก็ชอบกินแบบ กรอบนอกนุ่มในอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยครับ อย่างวันนี้ผมก็ ผมว่าผมจะกินแบบกรอบกรอบนอกนุ่มในดีกว่านะครับ เพราะว่าเวลาขนมปังได้มาใหม่ๆแบบนี้ ตัวข้างในมันจะนุ่ม <laughs> มันจะเหมือนมีมี texture ที่มันหอมๆอ่ะ เราก็จะอยากแบบอยากกินแบบรสชาติบรรยากาศนั้นนะครับ อืม โอเค แล้วเราก็ ทาเลย ถ้าเป็นแยมที่ ที่ขายอ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นน้ำตาลมันจะเยอะเนาะ แล้วมันจะหวานอ่ะ แล้วแล้วพอหวานมากๆอ่ะ กินมันก็จะเลี่ยนเนาะ หรือบางทีพอหวานมากเราก็ต้อง ก็ต้องใช้อะไรเนยในการตัดคู่กันใช่ไหมครับ เพื่อไม่ให้เหมือนเนยเค็มอ่ะในการกินคู่กันอ่ะ แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราทำแยมที่ ที่ไม่หวานมากนะครับ อย่างเงี้ย แยมอย่างเงี้ยมันจะไม่หวานมากที่เป็นโฮมเมดนะครับ ก็จะทำให้เรา บางทีเราก็ไม่เราก็ไม่ต้องใช้เนยเลยก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้กินเนยเนาะ หรือก็ เราก็สามารถใส่เยอะได้นะครับ เหมือนเราคือในการทำเนี่ยเราก็ต้องใส่ตัวน้ำผลไม้เข้าไปใช่ไหมครับ ดังนั้นเหมือนเหมือนแยมของเราอ่ะเราเหมือนออกแบบเองได้ว่าเราชอบชอบเปรี้ยวหวานประมาณไหนนะครับ บางสูตรก็จะมีใส่แบบว่า ตัวน้ำส้มด้วย น้ำส้มที่คั้นสดเนาะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวด้วยก็ได้ หรือจะใส่น้ำตัวเลมอนก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลย คือเราสามารถปรุงปรุงมันขึ้นมาเองได้ตัวแยมนะครับ แล้วก็ ถ้าถ้าทำแล้วเนี่ยมันเก็บได้นานนะครับเพื่อนๆ เก็บได้ประมาณ สองสาม เดือนเลยนะ ถ้าถ้ารู้วิธีในการเก็บมัน โอเค ก็วันนี้มาทักทายเพื่อนๆนะครับ <laughs> มามามาดูว่าเราผมกินอะไรบ้างนะครับ ตอนเช้านะครับ ไม่ทราบว่าเห็นบรรยากาศข้างหลังชัดไหมเอ่ย ก็ อากาศตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ ผมดูมาตอนเช้าเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ ค่อนข้างค่อนข้างเย็นนะครับ เพียงแต่ว่าลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่วันนี้ก็ โอเคเลยเลยมานั่งมานั่งตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดลมแรงมากๆบางทีก็ก็นั่งไม่ไหวเหมือนกัน มันทั้งทั้งหนาวแล้วก็ลมแรงนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดีๆเนาะ บางทีเนี่ยตอนเช้าเนี่ย ผมจะ ผมก็จะออกกำลังกายก่อนนะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้การยืดโยคะนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ชวนชวนเพื่อนๆเนาะมายืดโยคะกันมาเหมือนยืดแขนยืดขาอะไรบ้างนะครับ เพราะในช่วงเวลาที่เรานอนเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยกล้ามเนื้อเรามันจะมีการหดตัว มันจะมีการหดตัวจากอากาศข้างนอกนะครับ บางอย่างนะบางทีมันไม่ได้คลายทั้งหมดนะครับ ดังนั้นบางคนตื่นมาตัวไม่เมื่อยอย่างเงี้ยให้ใช้การยืดช่วยด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเรื่องของอาหาร อาหารเป็นสิ่งสำคัญนะครับ โดยเฉพาะมื้อแรกของวันเป็นตอนเช้าเนี่ย หรือมื้อแรกของวันก็ได้นะครับ บางทีบางคนก็ไม่ได้ตื่นจำเป็นต้องตื่นสายเนาะ เพราะว่าทำงานเข้ากะอย่างเงี้ย เอาเป็นผมเลยใช้คำว่ามื้อแรกของวัน มื้อแรกของวันเนี่ยร่างกายจำเป็นต้องใช้สารอาหารในการไปบำรุงสมองส่วนหน้าเนาะนะครับ บำรุงผิวหน้า บำรุงระบบความคิดของเรานะครับ จริงๆแล้วการกินเนี่ย การบำรุงสมองเนี่ยนอกจากอาหารแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็คือการทำ ไอ เอฟ ได้เหมือนกันเนาะการ การที่ทำ ไอ เอฟ เหมือนเราไม่ได้กินอาหารใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วอ่ะมันช่วยช่วยให้ร่างกายมีการปรับระบบบางอย่างในการดึงสารอาหารในในร่างกายมาใช้เกี่ยวกับระบบไมโตคอนเดรียด้วยนะครับเดี๋ยววันหลังเราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวติดไว้ก่อนเนาะเรื่องนี้วันนี้ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดีๆนะเพื่อนๆนะครับชอบไหมครับถ้าชอบกดไลค์ให้ทีนะครับแล้วก็ เดี๋ยวอาจจะต้องขอตัวไปกินข้าวแล้ว <laughs> ไปกินขนมปังแล้วนะครับก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับในวันช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นะครับหรือถ้าใครทำงานอยู่ก็ ก็ทำงานอย่างมีความสุขก็ได้นะครับผมเป็นคนหนึ่งก็ต้องทำงานอยู่เหมือนกันนะครับไม่ได้ไม่ได้หยุดนะก็ มาเหมือนมาเบรกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูว่าช่วง วันนี้ถ้าเกิด มีอะไรที่น่าสนใจผมก็จะไลฟ์เป็นระยะระยะนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับในวันหยุดนี้โอเคผมขออนุญาตไปจิบกาแฟกินขนมปังหอมๆก่อน แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ